สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปอเช่นเคยค่ะ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำกันค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะคำควบกล้ำอ่าคำควบกล้ำเป็นยังไง เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ยอ่าถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงนะคะจะกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนั่นเองค่ะ เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะคำควบกล้ำนะคะ เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำค่ะคำควบกล้ำนะคะ จะมีพยัญชนะกี่ตัวคะสองตัวนะคะ เรียงกันผสมด้วยสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจะทำไงคะ กล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะคะ และเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านั่นเองค่ะ คำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะสองชนิดนั่นเองค่ะ ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนเลยคำควบกล้ำแท้นะคะ พยัญชนะที่จะมาควบได้แก่รอลอวอนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ มีกี่ตัวเอ่ย มีสามตัวด้วยกัน นั่นก็คือรอลอวอนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูความหมายของคำควบควบกล้ำแท้กันนะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยมีพยัญชนะตัวที่สองเป็นอะไรคะ รอลอวอนั่นเองนะคะ ผสมด้วยสระและตัวสะกด เดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันนั่นเองนะคะคำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยมีพยัญชนะตัวที่สองมีตัวอะไรบ้างคะรอลอวอนั่นเองค่ะ ผสมด้วยสระและตัวสะกดยังไงคะ เดียวกันนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะเราไปดูต่อไปกันเลยอ่าคำที่มีตัวรอเป็นคำควบกล้ำนะคะอ่าได้แก่คำว่าอะไรบ้างอ่ากรอ ขอรอ คอรอ ตอรออ่ามีคำว่าอะไรบ้างคำที่กรอเป็นคำควบกล้ำอ่ามีคำว่าอะไรบ้างคะ คำแรกเลยก็คือคำว่า กราบคำที่สอง กรอบคำที่สามกลับนั่นเองนะคะอ่าต่อไปขอรอบ้างอ่าก็มีคำว่า ครุขระ ขรัว ขรึมอ่าคอรอค่ะ ครับ ครู ครัว ตอรอค่ะ ราด ตรวจ ไตรตรองนั่นเองนะคะ อ่าต่อไป ปรบ้างอ่าปรได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ ปรุง ปราบ อ่าคำนี้ก็คือคำว่าประตูนั่นเองนะคะต่อไปค่ะพรพราก โพรงกะเพรา ต่อไปฟรก็คือฟรีฟรุตเค้กฟรักโทสนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการอ่านออกเสียงกันบ้างนะคะคำที่มีรอเป็นคำควบกล้ำนะคะคำที่มีรอเป็นคำควบกล้ำอ่ะครูยกตัวอย่างคือคำว่า กราบนั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการอ่านออกเสียงของคำควบกล้ำกันนะคะอ่าวิธีการอ่านออกเสียงของคำว่ากราบนะคะก็คือ ก ร อา บ กราบนั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ ก ร อา บ กราบนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปคำว่าอะไรคะคำว่าครูอ่าเด็กๆสะกดพร้อมคุณครูนะคะอ่าคำว่าครูอ่าอ่านออกเสียงว่า ค ร อู ครูนั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะค ร อูครูนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะอ่าต่อไปเลยอ่าต่อไปนะคะก็คือคำที่มีลอเป็นตัวคำเป็นตัวควบกล้ำนั่นเองนะคะคำที่มีลอเป็นคำควบกล้ำอ่าเริ่มที่กลอก่อนเลยกลอได้แก่คำว่า กล้อง กลับ เกล็ดอ่าต่อไปขอลอบ้างขอลอได้แก่คำว่า ครุย คลิป คลาดอ่าต่อไปคอลอได้แก่คำว่าคลองคล้ายโคลงนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปปลอปลอได้แก่คำว่า ปลอด ปลูก ปลดอ่ะต่อไปพอลอได้แก่คำว่าพลุ พลอย พลัดอ่าต่อไปค่ะอ่าเรามาดูตัวอย่างการอ่านออกเสียงคำที่มีลอเป็นคำควบกล้ำบ้างนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำว่า คำว่าอะไรคะคำว่ากลองนั่นเองนะคะเรามาดูว่าอ่านออกเสียงง่ายๆอ่าเริ่มเลยค่ะ ก ล อ ง กลองนั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ กลอ งกลองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าต่อไปคำว่า คำว่าปลูกนั่นเองนะคะอ่าอ่านออกเสียงว่าป ล อู ก ปลูกนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปคำที่มี วเป็นตัวควบกล้ำบ้างอ่าเมื่อกี้เราก็มีตัวรอตัวลอและอีกตัวหนึ่งก็คือตัววนั่นเองค่ะเรามาดูว่า คำที่มีวเป็นคำควบกล้ำมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อ่าเริ่มกันที่กวก่อนเลย ได้แก่คำว่า กวาง แกว่ง กวัก ขอวอบ้าง ขวาง ไขว้ แขวนอ่ะต่อไป คอวอบ้าง ควาย ความ ควันอ่ะต่อไปเลยค่ะอ่าเรามาอ่านออกเสียงกันนะคะคำที่มีวอเป็นคำควบกล้ำอ่าคุณครูยกตัวอย่างคำว่า ขวานนะคะอ่าเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ ขอ วอ อานอ ขวานนั่นเอง อีกครั้งนะคะ ขอวออานอ ขวานนั่นเองค่ะอ่าต่อไปคำว่า กวางค่ะอ่าอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ ก ว อางอ กวางอ่าอีกครั้งนะคะ ก ว อางอ กวางนั่นเองค่ะอ่าเรามาดูข้อสังเกตกันนะคะ ข้อสังเกตคำที่มีตัวรอ ตัวลอ ตัววอ เป็นคำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะสองตัวนั่นเอง โดยจะมีตัวรอ ตัวลอ ตัววอ อยู่ในพยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัว ต้องไม่อ่านออกเสียงอักกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้นก็คืออ่านควบกล้ำกันไปเลยนั่นเองนะคะอ่าต่อไปต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำและให้ระวังคำที่มีสระอัว เพราะจะไม่ใช่คำที่มีวอควบกล้ำนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างอ่าเมื่อกี้เราเรียนคำควบกล้ำแท้ไปแล้วใช่ไหมคะคำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว อ่านออกเสียงกล้ำกันนั่นเองนะคะ โดยมีพยัญชนะตัวที่สองคือตัวอะไรบ้าง ก็คือตัวรอ ตัวลอ แล้วก็ตัววออ่าต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็จะมีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันอ่ะสองตัวเหมือนกันนะคะ แต่ตัวที่สองเป็นตัวรอ แต่ตัวที่สองอ่าขีดเส้นใต้นะคะ ตัวที่สองเป็นตัวรอ เวลาอ่านออกเสียง เราอ่านเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกอ่าอีกครั้งนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ จะมีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นเดียวกัน แต่ตัวที่สองจะเป็นตัวรอเรือ และเวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าสร้อยอ่าเด็กๆดูคำว่าสร้อยนะคะอ่าสอรออ่าเราสังเกตสอรอสอรออ่าพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือสออ่าตัวที่สองก็คือรอ แต่เวลาเราอ่านออกเสียงเราอ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้าก็คือตัวสอเสือนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเลยค่ะอ่าคำควบกล้ำไม่แท้อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก อย่างเช่นคำว่า ไส้าง เราก็อ่านว่า สร้างใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือสอเสือนั่นเองอ่าต่อไปคำที่สองคำว่า จริง เราอ่านว่า จริง อ่านเฉพาะจอจานใช่ไหมคะอ่าต่อไปคำว่าเศร้าอ่าคำว่าเศร้าเราก็อ่านว่าเศร้าออกเสียงสอนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะอ่าเรามาสรุปความรู้กันค่ะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะกี่ตัวคะสองตัวนั่นเองผสมด้วยสระเดียวกันนะคะ เวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงยังไงคะอ่าถ้าคำควบกล้ำแท้จะอ่านออกเสียงกล้ำกันทั้งพยัญชนะต้นและก็พยัญชนะตัวที่สองพยัญชนะตัวที่สองได้แก่ตัวอะไรบ้าง ก็คือตัวรอเรือลอลิง และวอแหวนนั่นเองค่ะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้ มีพยัญชนะสองตัวเช่นเดียวกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวหน้านั่นเองค่ะ พยัญชนะตัวที่สองก็จะเป็นตัวรอเรือนั่นเองค่ะอ่าเรามาอ่านอีกครั้งนะคะอ่าคำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้อย่างเช่นคำว่า กริ่ง กล้อง ขวางอ่าต่อไปควบกล้ำไม่แท้บ้าง ได้แก่คำว่าไซ สี สงนั่นเองค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำควบกล้ำเห็นไหมคะ เมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วคำควบกล้ำก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากสำหรับเราเลยใช่ไหมคะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะเด็กๆคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะว่าคำควบกล้ำแท้และไม่แท้เนี่ยแตกต่างกันยังไง ฝากไว้เด็กฝากให้เด็กๆทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย